พี่ครับ
ครับ
Android
อืม
ทุกวันนี้แข่งกันเรื่องอะไร
ราคา
แพงใช่ไหม
ถูก
หรูหรา
ใช้งาน
สเปคสูงแพงแต่ผู้ใช้งานจริงๆเนี่ยบางท่านเอาเป็นว่าส่วนใหญ่
ใช่ ถูก
ไม่ได้ใช้งานอย่างนั้นนะ
ใช่
ใช้งานสเปคกลางๆแต่อยากได้ราคาไม่แพง
ขาด อ่า
วันนี้เรามีฮะ เดี๋ยวรู้กัน
แป๊บเดียวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนู
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
อ่า
พี่ครับ
ครับ
<laughs> ไม่เอาพี่มุกมุกเก่าแล้วจะเลิกใช้แล้วครับพี่ครับพี่ครับเนี่ยนะครับ
มา หมด อ่า
จะเรียกน้องไก่แทน
ก็ <laughs> จัดไป วันนี้เราสองคนมีอะไรมาแนะนำกันดี คุณภกวัต
ครับก็เป็น Android Monitor นะครับเป็น
อ่า
Android Monitor ต้องต้องบอกว่า Android Media Player นะฮะ เพราะว่ามันสารพัดหลากหลาย
Media Player ใช่
media ที่สามารถที่จะเล่นได้กับตัว
ใช่
Head Unit ตัวนี้
ใช่
นะครับ ก็จากค่ายไหนพี่
ก็
Nautilus ซึ่ง
Nautilus อ่า
ต้องถือว่าเป็นแบรนด์เริ่มเก่าแก่ในบ้านเราแหละ ต้องบอกเริ่มเก่านะเริ่มเก่าแก่
ใช่ อ่า
เพราะว่าก็ผมว่าน่าจะเกือบเกือบสิบปีละ
เกือบเกือบประมาณนั้น
ที่ที่เข้ามาในบ้านเรานะครับ
ซึ่งเขาเองเขาก็โดดเด่นในแง่ของเอ่อคุณภาพของผลิตภัณฑ์ในส่วนราคาที่ต้องเรียกว่าย่อมเยาจนแบบน่าตกใจ
ใช่ ขึ้นชื่อในเรื่องของของดีใช้ได้เลย
ใช่
ราคาถูกมาก ๆ เลย
มากมาก
<laughs> นะครับก็เราก็หยิบหนึ่งรุ่นนะฮะของค่าย Nautilus มาให้ท่านผู้ชมนะฮะได้รับรู้ตัวผลิตภัณฑ์กัน
อ่า อ่าได้
ผมว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าก็ก็ออกมาสักพักหนึ่งละ
ต้องถือว่าทันสมัยนะคุณภกวัต
นะครับ ก็ยังก็ยังทันสมัยอยู่นะครับ
อืม อ่าฮะ
แต่ว่าผมเห็นว่ามันเหมาะกับกลุ่มผู้บริโภคที่หนึ่งไม่ได้ต้องการสเปคแบบ
เลอเลิศประเสริฐศรีอ่า
เวอร์วังอ่ะเวอร์วังอลังการทั้งหลายแล้วราคามันก็จะโดดสูงขึ้นไป
ถูก สูง
ทุกวันนี้เราซื้อ Android สิบ นิ้วคันสเปคสูงๆกันตัวละ สองหมื่น กว่าบาท
ใช่
ก็ต้องราคาขนาดนี้เนี่ยก็คือได้แบรนด์ซึ่งเป็น
แบรนด์ดัง
แบรนด์ดังระดับโลกซึ่งไม่ใช่
อ่า
Android
ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีกลุ่มผู้บริโภคที่ซึ่งเอื้อมไม่ถึงตรงนั้นอ่ะบอกว่าเอาเงิน
ใช่
สองหมื่น กว่าบาทไปไปใส่จอตัวหนึ่งแล้วไม่เปลี่ยนลำโพงใช้ลำโพงเดิมติดรถเนาะเพราะงบหมดแหละ
เออมันก็ อ่า มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาสักเท่าไหร่อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งต้องบอกว่าราคาไม่แพงเลย
อืม
นะครับสเปคก็ถือว่าสอบผ่านละมาตรฐานละ
ใช่ดีทีเดียว
นะครับเพราะเพราะเป็น Android
ใช่
แท้ละนะฮะ
ใช่
Android แท้แล้วเพียงแต่ว่า Android จะยังไม่ใช่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นปัจจุบันณวันนี้ที่เราเราทำรายการทำคลิปกันอยู่เนี่ยไปจนถึงน่าจะ
ปัจจุบันนักอ่า แปด
สิบ
แปด เก้า สิบช่วงช่วงนั้นละ
สิบแล้วจะอาจจะหลังจากนี้อาจจะขึ้นไปสิบเอ็ดแล้วกันด้วยนะครับก็แต่ว่าตัวตัวนี้เนี่ยเขามาเป็นแพลตฟอร์ม
ใช่
Android
ประมาณหก
หกจุดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่งอ่าครับ
นะครับหกจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะแต่ว่าก็ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Marshmallow อะ Marshmallow อะยังเป็นตัว Marshmallow
คือ ใช่ คือออกแบบมาเหมาะสมกับตัวฮาร์ดแวร์เขา
ครับ
อ่า นะฮะ
ก็เป็นจอขนาด สิบจุดหนึ่งนิ้วนะครับ
สิบจุดหนึ่งนิ้ว ก็ถือว่าอลังการนะ
ใช่แล้วแล้วก็ดูสเปคพวกพวกเรื่องหน้าจอนะครับ
อลังการ อ่า
อย่างตัวจอนี้ก็จะใช้เป็นเป็น capacitive
เป็น capacitive อ่า
capacitive แล้วเป็น multi touch screen ด้วย
ถูก
เพราะฉะนั้นก็จะใช้อย่างนี้ได้
วิวิบวิวิบอ่า
ได้ละ นะครับรูดขยายล่นได้ละนะฮะ
นะ ใช่
แล้วก็ resolution ของจอเนี่ยมันก็จะเป็น
อืม
หนึ่งพันยี่สิบสี่
พันยี่สิบสี่
คูณหกร้อย นะครับ
ฮะ ก็ถือว่ารายละเอียดดี
นะครับ เนี่ยดีแล้วถือว่าความคมชัดเนี่ยใช้งานในรถเนี่ย
นะฮะ ครับ
จอขนาดนี้ถือว่าคมชัดแล้ว
แล้วรูปร่างหน้าตาของจอก็ออกแบบมาในสไตล์แท็บเล็ต
เขา
คือต้อง ต้อง ต้องบอกว่า Nautilus เองเล็งเห็นถึงอนาคต นะฮะเพราะในยุคที่เขาทำเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านชาวเมืองยังไม่ทำหน้าจอลักษณะนี้นะคุณวัควัฒน์
ใช่
นะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยเป็น
ใช่ คือคือตัวนี้มาสำหรับรถกลุ่มที่เป็นต้องบอกว่าเป็นไซส์สองดิน แต่ว่าอยากได้จอใหญ่กว่านั้นอ่ะ
อ่า ใช่
ปกติสองดินเราก็ทำได้แค่เจ็ดนิ้วนะฮะ
เจ็ดนิ้วอ่า เต็มที่ก็แปดนิ้วอ่า
เจ็ดนิ้วกว่าๆเนี่ยไม่มีหรอกแปดนิ้วก็ไม่ถึงก็เจ็ดนิ้วนิดหน่อยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้จอใหญ่กว่านั้น
ใช่ ครับ
แล้วเป็น Android ด้วย ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลย
ถูก
นะครับ เพราะว่าเขาใช้ตัวตัวโครง body เนี่ยต้องบอกว่าโครง body เนี่ย
อ่า อ่ะหันให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
เป็นเป็น two DIN นะ double DIN size เนี่ยนะฮะก็คือเสียบเข้าไปได้เลยส่วนตัวจอด้านหน้าก็จะลอยออกมาอยู่ข้างหน้าเลย
ทูเดน ใช่ ใช่ อ่าคุณภควัฒน์ให้ให้ให้เขาเห็นตรงนี้หน่อย
นะครับ
ด้านข้างนี้
นี่
อ่า
เขาสามารถปรับได้
เป็น mechanic นะครับ
นะฮะเป็น mechanic ปรับ่นะครับ
อา
แน่นหนานะครับดูแจ๋วเลยนะครับ
ใช่ เพราะนั้นเมื่อเป็น mechanic เนี่ย อาการมอเตอร์ค้าง มอเตอร์ hang อะไรมันก็จะไม่เกิดอ่า
โอ้ยทนได้เยอะนะฮะก็ก็ตัวตัวเครื่องก็จะเหมือนกับเข้าหน้าปัดเดิมไปถึงถึงตรงนี้ตรงส่วนตัวจอมันก็จะลอยออกมานะครับ
ใช่ แล้วก็จะมีตรงนี้ยื่นออกมานิดนึงนะตรงที่ผมชี้กันเนี่ยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นการประยุกต์
ใช่
ทำให้ตัวรถสองดินเนี่ยทำจอใหญ่ได้ซึ่งโอเคเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็ทนทาน ไม่ไม่ทำให้ต้นทุนสูงจนเกินไป
ใช่ ใช่ แล้วสิ่งที่กำลังจะบอกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้พอพับออกมาท่านจะเห็นว่านี่พับได้เยอะเลย
นะฮะ อืม
เพราะอะไรเพราะเขาเสียบแผ่น
ใช่ อ๋อมี player อ่ามีภาคเครื่องเล่น
ดี วี ดีเข้าตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นเป็น ดี วีดี player ด้วยในตัวนะฮะท่านท่านยังสามารถที่จะเล่นแผ่นได้นะฮะเพราะบางท่านใช้งานอยู่อุ้ยแผ่นเต็มบ้านเลยจะ
ครับ ใช่ ใช่จะไปทิ้งไหนก็แบบเออ
กลายเป็นจะไปโยนทิ้งเหรอ ก็ยังมันเล่นได้นะฮะ ดีวี
ฮะ
ดี ก็ยังเล่นได้นะครับ
อ่า
แล้วก็ถ้ามี ยู เอส บี ก็มาสามารถที่มาเสียบตรงนี้ก็จะมีหนึ่งพอร์ต ยู เอส บี
ครับ แล้วก็มีด้านหลังนี่
แล้วก็ด้านหลังเครื่องก็มีอีกนะครับ
นี่ที่ผมจับนี่ครับ
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวผมวางดีๆให้ดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องอื่นต่อ
ครับ อ่า
นะครับ
ก็เอาเรื่องอุปกรณ์ต่อพ่วงกันไหม มีอะไรให้มามั่งคุณภควัฒน์
เต็มโต๊ะเลยพี่
ครับ เยอะมาก
<laughs> อารีโมทอารีโมทมาพื้นฐานถึง
อ่านี่เป็นมาตรฐาน
ถึงจอจะเป็น touch screen แต่ก็มีรีโมทมาให้เผื่อคนนั่งหลังมั่งอะไรมั่งนะครับ
อ่า หลังอยากจะกดดูอ้าวจัดไป
นะฮะอันนี้ถ้าลูกยึดเสร็จเลยนะฮะ
ใช่ เพราะลูกก็จะเป็นคนคอยกดสั่งการให้อ่า
<laughs> นะครับ
จากรีโมทคอนโทรล คราวนี้มีอะไรอีกมั่งคุณภควัฒน์
ก็นอกจากรีโมทแล้วเดี๋ยวเรามาดูปลั๊กนะครับ
ครับ
พวกปลั๊กต่างๆ
อ่า
สายต่างๆที่ให้มากับเครื่องนะฮะ
ครับ อันนี้
อันนี้อันแรกเลยก็คือเป็นชุดสายไฟนะฮะ
ครับ
ชุดสายไฟปลั๊กเป็นมาตรฐานยุโรปนะฮะ
อืม
ก็คือถ้าเป็นพวกกลุ่มวิทยุที่เป็นปลั๊กอย่างเงี้ย
อืม
จะจะไม่ว่าจะ Mercedes บี เอ็ม Volvo Volks
ก็คือใส่เข้าไปก็เสียบแทน
Audi อะไรอย่างเงี้ยก็คือเสียบพอดีโดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อเลยนะครับส่วนรถญี่ปุ่นเองก็จะมีถ้าถ้าเรามีชุดปลั๊กอะแดปเตอร์ก็สามารถที่จะเสียบต่อจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
โอ้เจ๋ง ดีครับ อืม อืมเพราะนั้นไม่ต้องไปตัดแต่งไปต่อสายให้วุ่นวาย
ใช่ สามารถติดตั้งโดยไม่ตัดต่อสายก็ได้นะครับ
โอเค
แทนของเก่า
อันนี้ดีครับ
แล้วก็ถ้าชุดที่หลังเครื่องอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็จะมีอันนี้ครับ
อ่ะ
มีเอช
อืม
ดี เอ็ม ไอ
อืม
นะครับ มีเป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ให้ชุดหนึ่งนะครับ
ครับ
สำหรับที่เราจะ เอ่อเอาซอสข้างนอกมาต่อเข้าเอช
อ่า เข้า
ดี เอ็ม ไอ ก็ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนกลุ่มที่เป็นสายเนี่ยเต็มไปหมดเลย
โอ้โห อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อ่ะ
นะฮะ ก็อันนี้ ยู เอส บี นะฮะพอร์ตยู
อ่า
เอส บี ก็จะมีมีให้อีก สอง ชุด
ครับ
ทั้งหมดน่าจะเป็น สาม เลยครับ
โอ้ นี่ไง
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกปลั๊กหนึ่งซึ่งซึ่งมียู
ใช่ เพื่อมาเสียบเข้าด้านหลังเครื่องนะฮะ
เอส บีอีกสองชุด ชุดหนึ่งเป็นเอ่อ สามจี เขาเขียนว่า สามจี ยู เอส บี ด้วย
อ๋อ
นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นไมโครโฟน
อ่า พวกไมค์บลูทูธ
ต่อกับไมโครโฟนเวลาเราใช้บลูทูธนะฮะ ก็จริงๆ
ใช่
ไมค์ในตัวเขาก็มี แต่ว่าถ้าใช้ไมค์ในตัวเนี่ยเสียงมันอาจจะมี
มี
Echo ก้องเหมือนเราอยู่ไกล
อ่า หรือว่าเสียงค่อยอ่า
นะครับแล้วก็เติมไมค์ตรงนี้เข้าไปนะครับ
ครับ
นะฮะก็อีกตัวหนึ่งก็สามารถที่จะเดินสายไมค์เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆในตำแหน่งของเรา
อ๋อ
อาจจะอยู่ตรงเสา A อยู่หลังพวงมาลัยอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะทำให้สัญญาณคุยเวลาคุยมือถือเนี่ย
มันก็ชัดเจน
ชัดเจนขึ้นเยอะนะฮะไม่ใช่ว่าเหมือนอยู่ในอ่างมันอยู่ในโอ่งเดี๋ยวแม่บ้านเขาจะหาว่าเราไปอยู่อ่างที่ไหนนะครับ
ครับ เออ ก็ตกกระจายว่า อ่านั่นน่ะสิอ้าวต่อ
ก็ อันนี้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเป็นเรื่องปลอดภัยของคุณสุภาพบุรุษนะฮะ
ครับ <chuckles>
ก็จะมีเสาอากาศ
อ่า นี้ระบบแผนที่นำทาง จี พี เอส
จี พี เอส อันนี้แน่นอนก็คือเสาจี
อืม
พี เอส เพราะฉะนั้นเราก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ต sync Navigation นะครับโหลดตัวแอปที่เป็นอาจจะ
อืม
Google Map
ครับ
เข้ามาเล่นได้
จาก Play Store เข้าไป
ตัว นี้ก็จะทำให้สัญญาณ จี พี เอส ชัดขึ้นนะครับเดินในรถ
ครับ
อันนี้ปลั๊กที่เป็นเกี่ยวกับ
อ่า เส้นนี้ อาร์ ซี เอ out
Output เสียงทั้งหลายเป็นอาร์
อืม
ซี เอ นะครับ ก็จะมีเป็นชุดหน้า
อืม
มีชุดหลัง มีชุด Subwoofer แยกออกมานะครับ ก็ครบเป็นเป็นหก Channel เลยนะครับ
อืม
แล้วก็ยังมี วิดีโอ out
ครับ
นะครับ ต่อสำหรับกับพวกจอภาพด้านหลังได้ด้วยนะครับ
พวกจอ
ก็อันนี้สาย เอชดีเอ็มไอ
อืม
ที่ให้มาเพิ่ม
โอ้ ยาวมาก
ในอุปกรณ์ให้มาเพียบเลย
ใช่
นะฮะเส้นนี้ก็เฉียดพันแล้วมั้ง <laughs> นะครับ
หลายตังค์นะอืม
แล้วก็จะมีพวกกลุ่มที่เป็น Camera นะครับ อันนี้ เอ ยู เอ็กซ์ ก่อน เอ ยู เอ็กซ์
อ่า
เอ ยู เอ็กซ์ Input เอาพวกวิดีโอกับเสียงมาเข้าได้ด้วยด้วยสาย
ครับ ครับ
อาร์ ซี เอ นะครับ
เป็น เอ วี in ไปเลยว่างั้นเถอะ
อันนี้ก็จะเป็น Camera Input ก็คือพวกกล้องถอยหลังทั้งหลายนะครับ
อ๋อไว้ต่อกล้องส่องถอยหลัง
ก็คือต่อเชื่อมกันได้หมด เพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยมันรวมอยู่ในเครื่องนี้นะฮะเป็นฟังก์ชันที่รวมอยู่ในเครื่องนี้ก็คือต่อกล้องมองหลังได้นะครับ
อ่า ถูก ใช่
จะเป็นกล้องที่จะเราในรถอาจจะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือเป็นกล้อง
ครับ
ทั่วไปปกติธรรมดาแล้วก็ต่อได้
อืม
นะครับ
ครับ คราวนี้คุณภควัฒน์แนะนำอุปกรณ์ต่อพ่วงไปแล้วนะครับ
ครับ
ผมพูดถึงฮาร์ดแวร์นิดนึง
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็คือจะใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Octa Core
เห็นเป็นเป็นเห็นเขียนว่าเป็น Cortex เอ สามสิบห้าซึ่งก็ก็เป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากในใน
อ่า ใช่ปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะครับ A
นะครับ
เอ สามห้า นะฮะ ก็ ก็ถือว่า
เป็น Octa Core ก็
เป็น Octa Core
เท่ากับเป็น Dual Quad Core อยู่ในชิปเดียวกันเป็นงั้นเถอะก็เลยเรียกว่า
ใช่ใช่
Octa Core ครับ
อ่า ก็ถือว่าทันสมัยล้ำหน้ากว่าชาวบ้านเขา นะ
<laughs> แรมรอมพอไหม
นะ สามทับสามสอง
สองนะสองสองบวกสามสิบสอง
อ่า สองทับสามสองอ่าเหลือๆ
โอเค ก็ก็ถือว่าลื่นละลื่นลื่นได้แล้วไม่อืดแล้วแหละนะครับ
ครับ ครับ แล้วก็แรมก็เป็นบัสแบบ ดี ดี อาร์ สาม
ซัมซุงด้วย
ซึ่งอ่า Samsung ด้วย รับข้อมูลได้แบบเต็มเหนียวเลยครับ
ครับ
นะ เพราะนั้นเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรมากมายเนี่ยผมดูโอ้โห
อ่า
เพียบเลยเพียบเลย
ต่อต่อกับกลุ่มที่มันเป็น โอ บี ดี ของรถแล้วก็ขึ้นโชว์หน้าจอได้
อ่า
แค่เราซื้อตัว
ได้
option ที่เป็น โอ บี ดี
อ่าตัว interface เสียบจึกเข้าไป
เสียบเข้าไป มันก็จะใช้เหมือนบลูทูธสั่งมาที่นี่
โอ้อันนี้ดีนะ จอเริ่มเทิมเนี่ยดูการทำงานของเครื่อง
ใช่ดูวัดรอบเครื่อง speed ความเร็วอย่างเงี้ยดูได้
เอ อ
แล้วก็แค่โหลดแอปมา
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนพวก Wi-Fi Bluetooth อะไรเงี้ยเล่นได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะจะดู
ทูตอันนี้ก็มาตรฐาน ฮะ
YouTube
ครับ
อินเทอร์เน็ต จะเช็คเมล
ใช่
อย่างนี้ก็คือทำได้เลยนะครับง่าย
ใช่ ยู เอส บีก็เล่นได้ทั้งไฟล์เพลง ไฟล์ภาพยนตร์อ่า
ๆ อืม
เอช สองหกสี่อะไรนะเล่นได้หมด
ก็เล่นเล่นได้เมื่อกี้เห็นมี
เอ็ม พีโฟร์
มาเป็นเอ็มพี
อ่าเอ็มพีโฟร์
โฟร์ได้ เอช สองหกสี่
อ่า
ดับเบิลยู เอ็มวีได้
ดับเบิลยู เอ็ม วี
เอ วี ไอ ได้ แล้วก็มี
ใช่ มีอะไรเนี่ยเพียบเลย
อาร์เอ็ม วี บีวี
อืม
โอ บี นะฮะ
โอ้สรุปแทบทุก format อะแหละนะเนี่ย
ฮะ DivX ได้ JPEG เอ็ม
ได้
พี ทรี เอ็ม พี โฟร์
ครับ
โอ้ก็เกือบหมดแล้วล่ะครับที่เล่น
โอ้ นั่นน่ะสิ
นะฮะ
แล้วก็มี
อาจจะ ดี เอส ดี ไม่ได้
อันนั้นก็ล้ำไปนิดนึง
นะครับ
แล้วก็มีเรื่อง steering wheel control ตัว remote control พวงมาลัย
ก็ ต่อสายพ่วงแล้วก็ทำเป็น
อ่า
learn เข้ากับตัว
ตัว
control พวงมาลัยที่พวงมาลัยของเราสั่งงานได้นะครับ
พวงมาลัยได้ แล้วก็รู้สึกจะมี car setting เลยนะ ที่เมื่อกี้เราแอบลองเล่นกัน
เมื่อกี้ใช่ครับ
ใช่
มีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับ car setting ก็คือจะเข้าไปอ่ะไปเปิดเส้นกะเส้นถอยหลังจะไปกลับมุมกล้องถอยหลังให้เป็นกลับเป็น
อืม อ่า
mirror ได้
ปก
มีอีกอีกหลายอย่างที่ซึ่งเข้าไป
ปกติ Android ราคาย่อมเยาแบบนี้ไม่มีนะ
set up ได้ ใช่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 
ไม่ค่อยจะมีมาให้นะครับ แบบนี้โอ้ถึงบอกเขาไม่ธรรมดาจริง แล้วก็นะเรื่องทัชสกรีนนั่นก็
<laughs> ที่ชอบตรงที่ชอบตรงที่ยังมีเล่นแผ่น ดี วี ดี ได้อยู่
ใช่
นะฮะเพราะพอมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอยากจะเล่นได้อยู่
เพราะเพราะ ใช่ใช่ประมาณนั้น
นะครับ ก็น่าสนใจเป็นน่าสนใจกำลังขับครับพี่กำลังขับ
ห้า ห้าสิบวัตต์คูณสี่
ห้าสิบคูณสี่ก็พอแล้ว แล้วก็มี Pre out ที่เป็น
พอแล้ว เอาให้
หก Channel เลย
ครบชุด ฮะ
นะครับ
แล้วก็มี ดี เอส พี แบบตั้งโปรแกรมจากโรงงานให้
อ๋อ ก็เป็น อีคิว
อ่า
เก้า band บวกกับ Sub Volume ด้านในนะครับ
เก้า band ใช่
ก็ถือว่ารายละเอียดลูกเล่นเยอะ
อืม
จัดเข้าไปเต็มเหนียวเลยนะครับ
ถูก ถูก
แต่ก็ราคาไม่ได้แพงนะครับยังไงก็สามารถที่จะเข้าไปหาซื้อได้นะครับที่อาจจะดูเว็บไซต์เพจของ
อืม หาซื้อ ครับ
Nautilus ของดำริพัฒนาก็ได้ครับ
อืม หรือถ้า อ่ากำลังจะบอกว่าไม่งั้นก็โทรถามดำริพัฒนาเลยครับว่ามีที่ไหนบ้าง
ใช่ ได้ ครับผม
ครับ